สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะอยู่ในแปลงผักค่ะ ตั้งใจตื่นเช้ามากๆเลยนะคะ เช้านี้นะคะอากาศดีมากเลยค่ะ ก็ประมาณ สิบหก องศานะคะกำลังเย็นสบายเลยค่ะ ก็อยากจะมาเก็บผักนะคะ โดยเฉพาะผักที่เรารอคอยค่ะ ก็คือกะหล่ำดอกนะคะนี่ค่ะ อุปกรณ์เก็บผักนะคะ เตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะเก็บผักนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูแปลงผักก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็มีถอนออกแล้วก็ปลูกใหม่เข้าไปบ้างนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังงั้นเดี๋ยวไปเดินดูด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ ยังได้ยินเสียงไก่ขันอยู่เลยนะคะ ของเพื่อนบ้านนะคะ ก็แดดยังไม่ออกเลยนะคะ วันนี้เราตั้งใจตื่นเช้ามากจริงๆเนี่ยค่ะ ปกติแดดจะออกฝั่งโน้นนะคะ ก็เห็นเป็นแสงออกมาอยู่นะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มจะแห้งแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าต้นแคนานะคะ ก็ใบร่วงแล้วนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะพาเดินดูแปลงผักเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอวางอุปกรณ์การเก็บผักก่อน ตะกร้านะคะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน จะได้เดินดู <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวจะพาเดินดูอะไรที่มันเป็นของใหม่นะคะ ก็อันไหนที่เคยพาเดินดูแล้วอาจจะผ่านไปเร็วหน่อยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะเป็นทางเข้าด้านข้างนะคะ ของแปลงผักที่เราทำไว้นะคะ ก็จะมีซุ้มที่เราปลูกกุหลาบนะคะ แล้วก็กุหลาบก็ไม่ได้สวยมากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาหลายปี แล้วเราก็ไม่ค่อยได้มาดูแลเท่าไหร่ส่วนเนี้ย โซนนี้นี่คือเพิ่งจะเอากลับมาได้นะคะ เพราะว่าปีที่แล้วนะคะ วัชพืชรกมากๆ ก็งั้นเดี๋ยวเดินดูแปลงผักกันเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ซ้ายมือนะคะ จะมีกระเทียมนะคะ ปลูกไว้นะคะ ยังไม่พร้อมเก็บนะคะ ก็เราก็ปล่อยเขาไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งนี้จะมีกุ้ยช่ายฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีสตรอเบอรี่ ซึ่งสตรอเบอรี่เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะต้องเล็มไอ้ตรงนี้ออกหน่อย เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้แดดเท่าไหร่ จะโดนต้นพากากรองบังนะคะ วันนี้จะมีผู้ช่วยมารอแต่เช้าเลยค่ะ นี่ค่ะ สีดำนี่ โอเค มาฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้ปูหญ้าไปแล้วนะคะ หญ้าติดแล้วนะคะ ตัดไปละรอบหนึ่ง แต่ก็ยังต้องรดน้ำเรื่อยๆอยู่นะคะ ด้านขวานะคะ ฝั่งนี้จะมี butternut squash นะคะ ก็เราเตรียมเคลียร์แปลงนี้แล้วล่ะ ตอนนี้ปลูกไปได้แค่สองลูกนะคะ ก็ลองปลูกครั้งแรกค่ะ ได้สองลูกก็โอเคนะ happy อยู่ นี่ค่ะ สีทองสวยเลย อ่า ลูกที่เก็บได้คือลูกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะสังเกตเห็นขั้วสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเก็บได้แล้ว แล้วตัวเนี้ยเขาหลุดเองด้วย หลุดจากต้นเลย แต่ว่าจะมีต้นนี้ที่ยังไม่พร้อมนะคะ เราก็ต้องดูจากตรงเนี้ย ขั้วเขายังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ลองเทียบกัน ก็คือยังเก็บไม่ได้ แล้วก็สีตรงนี้จะสีสวยกว่านิดนึง ตรงนี้เดี๋ยวรื้อเสร็จแล้วก็อาจจะต้องปลูกอย่างอื่นเพิ่มนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีมันฝรั่งค่ะ ยังอยู่ในดินอยู่เลย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโอเคไหม เพราะว่าเราก็ลองปลูกพยายามลองปลูกหลายครั้งแล้ว ยังจับทางไม่ค่อยได้ แต่ก็ก็ลองไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะทำได้นะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะได้ผลผลิตไหม ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ฝั่งนี้นะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นข้าวโพดหวานนะคะ เก็บไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มสังเกตเห็นว่าเริ่มมีเพลี้ยมาค่ะ เพราะว่าแปลงนี้มดน่าจะเยอะเหมือนกัน ก็พยายามกำจัดแบบออร์แกนิกนะคะ กำจัดไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยววันนี้เก็บเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาเคลียร์ต้นออกนะคะ แล้วแปลงนี้ก็เดี๋ยวจะปลูกอย่างอื่นต่อไปค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นแปลงที่ปลูกใหม่นะคะ ตอนแรกเราใส่ซุ้ม เห็นนะ ซุ้มตัวเนี้ย แล้วเราเราว่ามันเล็กไป เราก็เลยย้ายเปลี่ยนเป็นซุ้มตัวนี้ค่ะ ซุ้มนี้เป็นซุ้มกุหลาบเก่านะคะ ก็เอามาให้แตงเขาเลื้อยนะคะ เพราะว่าดูท่าแล้วแบบแตงตั้งสี่ต้นนะคะ ก็คือเขาน่าจะต้องการซุ้มใหญ่นิดนึง ตอนนี้อายุประมาณเดือนหนึ่งอยู่เลยค่ะ ก็โซนเนี้ยไม่ไม่ค่อยต้นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ถ้าเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งโน้น ฝั่งโน้นคือปลูกพร้อมกันเลยนะ เพาะเมล็ดพร้อมกัน แต่อันโน้นเนี่ย อันโน้นน่าจะได้น้ำเยอะกว่ามั้ง เราก็ไม่แน่ใจว่าระบบน้ำของเรานี่ยังไง เดี๋ยวต้องมาเช็คอีกที แต่ก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะ มีดอกตัวผู้ตัวเมียอะไรเงี้ย เนี่ยอันเนี้ยเล็กๆมา เดี๋ยวตรงนี้เป็นวัชพืชนะคะ ต้องมาถอน แล้วก็ตรงนี้จะมีถั่วพุ่มค่ะ กำลังเป็นต้นเล็กๆอยู่เลย และตรงนี้ก็ปลูกดอกไม้ไปในตัวด้วยนะคะ Salvia hummingbird coral nymph ค่ะ นี่ ฝั่งนี้จะต้นมีต้นสูงขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะมีซุ้มเหมือนกัน เอาไว้ปลูกกุหลาบ ซึ่งกุหลาบที่เราเอามาลงคือกุหลาบบิชอปนะคะ ดูตอค่ะสิคะ ตอใหญ่เหมือนกันนะ แต่ต้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้อง กลับมาให้เวลาเขานิดนึง เนี่ยค่ะ ข้าวโพดที่เราเก็บไว้แล้วเอามากองไว้ตรงนี้ก่อน โอเค กลับมาฝั่งนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นอ่า สแตติสนะคะ ก็ตอนนี้ ต้นโตนะคะ แต่ยังไม่มีดอกเลย เดี๋ยวเราต้องมาเปิดไฟให้เขานิดนึง เพราะว่าเพิ่งจะทราบมาว่าเขาต้องการไฟเยอะนะคะ ก็กะว่าเดี๋ยวกลางคืนจะต้องเปิดไฟให้อีกหน่อย เผื่อจะได้แทงยอดดอกออกมาค่ะ แต่ว่าพุ่มของเขานะคะ สวยแน่นอยู่นะคะเนี่ย คือเราว่าต้นเขาแข็งแรงอะ่ะ ก็คือต้องรอให้มีแบบยอดดอกมา เราคิดว่าดอกน่าจะสวย โอเคค่ะ มาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า ตรงนี้จะมีแครอทค่ะ จะเป็นแครอทสีแดงนะคะ นี่ค่ะ มีนิดหน่อย แล้วก็จะมีพริกหวานนะคะ ซึ่ง เอ่อ เราปลูกไว้สิบต้นนะคะ ตอนนี้เริ่มจะเห็นความแบบว่าเขาน่าจะ เอ่อ ใกล้จะแก่ละ เราก็รอให้เขาแดงอยู่ ไม่รู้จะแดงไหมนะ <laughs> แต่ว่าจะมีต้นอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะถอนทิ้ง เพราะว่ามันไม่น่าจะสวยแล้ว เพราะว่าน่าจะโดนแบบว่าเพลี้ยด้วยอะไรเงี้ย ต้นเนี้ยคือปลูกพร้อมกันแต่ไม่โต นี่ค่ะ จะมีลูกพริกหวานอยู่ข้างใน นี่ค่ะ ตรงนี้เห็นชัดๆอยู่ ก็เดี๋ยวอาจจะมีเก็บบ้างนะคะ วันนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นแปลงใหม่เหมือนกันค่ะ ตรงนี้จะมีดาวเรืองนะคะ เราปลูกไว้ ต้นนี้เนี่ย คราวที่แล้วซื้อดาวเรืองมาแล้วก็เขาตายไปแล้วแหละ แต่เมล็ดร่วง แล้วก็เจอต้นนี้ก็เลยเก็บมา เอามาย้ายมาไว้ตรงนี้ ดาวเรืองฝรั่งเศสนะคะ ฝั่งนี้จะมี นี่ค่ะ ซาเวียฮัมมิงเบิร์ด ตอนเช้าคือสวยมากๆ คือเราก็กะว่าเอามาปลูกใกล้ๆกับแตงอะนะคะ เพราะว่าแตงเนี่ยเขาจะได้มีผึ้งมาใกล้ๆ แล้วก็มาช่วยผสมเกสร ลูกแตงเล็กๆก็มาแล้วค่ะเนี่ย นี่ ข้างใต้ไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่เริ่มสังเกตเห็นมี มีแมลงเหมือนกัน เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเด็ดออก ข้างล่างมีลูก นี่ตรงนี้ก็มีค่ะ อันนี้คือแบบว่าเพาะพร้อมกันกับ รุ่นเมื่อกี้ แปลงเมื่อกี้ค่ะ ตรงเนี้ยพร้อมกันเลย แต่อันเนี้ยโตกว่า แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีเจเรเนียมนะคะ เราว่าสีแซลมอนนะ เราไม่แน่ใจหรือสีชมพูไม่รู้ เดี๋ยวต้องรอดูดอกอีกที แล้วก็ตรงนี้อ่ามะเขือเทศค่ะ แล้วก็ปักชำเอานะคะ มีหกต้น แล้วมันตายไปหนึ่งต้นก็เลยเอามาปักเพิ่ม ตอนนี้กำลังเหลืองอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะติดไหมนะคะ แล้วก็ปักไปเฉยๆ อันที่ปักได้แค่สองวันอยู่เลย แล้วก็ฝั่งนี้จะมี บีทรูทค่ะเนี่ย เมื่อวานมาลดน้ำก็เลยนอนระเนระนาดไปนิดนึง ตอนนี้กำลังจะช่วงเช้านะคะ อากาศดีมากๆ เลยอยากพามาดูตั้งแต่เช้า แล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้ radish นะคะ สี่ลูก เดี๋ยวนะ นี่ เก็บได้แล้วล่ะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บเลย สวยงามมาก แฮปปี้ แล้วก็มาฝั่งนี้ วัชพืชเริ่มมาแล้ว ฝั่งนี้จะมีอ่าต้นหอมนะคะ หอมสเปนค่ะ ก็อายุประมาณ สองเดือนอยู่เลยค่ะ สองเดือนนิดๆ ก็ต้นหอมน่าจะไม่แน่ใจว่าต้องปลูกนานแค่ไหน น่าจะสามเดือนกว่าไหม เอ๊ะ แต่เริ่มเห็นว่าเขามี ดอกออกอย่างนี้ จะแก่แล้วนะ ต้องเด็ดออก เนี่ยค่ะ ต้องเด็ดออก แล้วก็ ตรงนี้ก็มี เพราะว่าเราไม่อยากให้เขาแก่ไง เราอยากให้เขาหัวโตๆ ต้องมาคอยดู ฝั่งนี้จะมีบีทรูทเหมือนกันค่ะ รู้สึกจะลงไปเจ็ดเมล็ดนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้วันนี้ก็จะเก็บค่ะ กะหล่ำดอกค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเห็นชัดแล้วนะ โต เอ่อ เขาจะมีอยู่สี่ต้นนะคะ ที่เห็นเป็นดอก วันนี้เราน่าจะเก็บแค่ แค่ เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ เก็บแค่ต้น ต้นเดียวก่อน เนี่ยค่ะ เห็นขาวๆตรงกลางไหมคะ เดี๋ยวนะ พอดีว่ามงมัน <laughs> ไม่ค่อยอยากเปิด แมลงเยอะไง พอ พอไม่เปิดเงี้ย เลี้ยงอย่างเงี้ยมันเลยสวย เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเก็บค่อยมาเปิด แล้วก็ ฝั่งไหนต่อดี ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นมะเขือเทศ คือเราไม่ได้อยู่บ้านสองวันนะ แล้วก็กลับมาเห็น เมื่อวานเห็นลูกนี้ร่วง ร่วงมาละ ที่เหลือก็เดี๋ยวคงจะใกล้จะได้ถอนแล้วล่ะ เดี๋ยวเก็บ ถ้ารอให้เขาแดงแล้วเก็บแล้วเราจะถอนแล้ว เพราะว่ามันต้นมันเริ่มไม่สวย มีสีแดงนิดนึงละเนี่ย อันนี้แดงแบบว่าแดงกลับหัว <laughs> เพราะว่ากิ่ง กิ่งเขาหนักไง แล้วเขาก็หนักแล้วก็นอนลงมาอย่างเงี้ย นี่ก็แดงแล้วนะคะ แดดเริ่มจะมาละ ฝั่งนี้ เอ่อ ฝั่งนี้มีกระเทียมค่ะ ตรงนี้โตขึ้นมานิดนึง แล้วก็มีเคล เคลผู้น่าสงสารโดนย้ายมาจาก เอ่อ ในกรีนเฮาส์นะคะ นี่ ฝาชีนี่ก็เริ่มจะเล็กแล้วอะ เดี๋ยวต้องแบบเอามุ้งมาใส่แทนแล้วแหละ มีสองต้นนะคะ นี่ นี่ แต่เคลเป็นต้นไม้ที่แบบปลูกแล้วแบบเก็บทานได้เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้จะมีต้นหอมญี่ปุ่น นี่ต้นเล็กๆนี่ แล้วก็เจอเรเนียมที่เราปักชำไว้ ปักชำง่ายมาก แล้วก็มีสวิตชาร์ดค่ะ ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าหมดหนาวเขาอาจจะหยุดโตนะคะ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ชอบอากาศเย็น แล้วก็แปลงนี้กะหล่ำปลีสีแดงค่ะ ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ ที่จะอยู่ใน <laughs> ฝาชี นี่ค่ะ แต่ก็โตขึ้นนะคะ เดี๋ยวคงจะต้องเปลี่ยนเป็นใส่มุ้ง เดี๋ยวนะ เอาใส่คืนก่อน เปลี่ยนเป็นใส่มุ้งเหมือนแปลงโน้น และด้านล่างตรงนี้ก็จะมีแครอทค่ะ โอเค ก็มีเท่านี้ค่ะ ที่เป็นผักเนาะ งั้นเดี๋ยวมาเก็บผักกันค่ะ นี่ค่ะ ช่วงเวลาที่เรารอคอยนะคะ ก็ตั้งแต่ลงไปนะคะ ไม่เคยเปิดมุ้งเลยค่ะ ก็เป็นความภูมิใจมากๆ ดูใบใหญ่มาก แล้วก็เราคิดว่าหัวน่าจะได้แล้วนะ เนี่ยเทียบกับมือเราอะ เพราะว่าไม่อยากให้แก่กว่านี้นะคะ กำลังสวยเลยค่ะเนี่ย โอ้ย ภูมิใจมากๆ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ โอเค หัวแรกนะคะ จะเก็บแล้วนะ นี่ค่ะ มีดพร้อม คมมาก นี่ค่ะ เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ให้ดูใกล้ๆ ก็เรายังไม่ได้ลิดใบทั้งหมดตรงนี้ออกเลยนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ เทียบกับหน้าเรานะคะ ก็เป็นโมเมนต์ดีๆนะคะ ที่อยากจะเก็บไว้ในความทรงจำนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เลี้ยงมาตั้งแต่เป็นต้นกล้านะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแบบว่ารอยดำหรือว่ารอยหนอนเลยนะคะ คนปลูกแฮปปี้ค่ะ นี่ค่ะ radish เก็บแล้วนะคะ สี่หัวเล็กๆค่ะ น่ารัก นี่ค่ะเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักเช้านี้นะคะ ตะกร้าในฝันของเราเลยนะคะ รอมานานเลยค่ะโมเมนต์แบบนี้ วันนี้นะคะก็นางเอกของตะกร้านะคะ คือกะหล่ำดอกค่ะ นี่ค่ะสวยมากๆ แล้วก็จะมี Swiss chard นะคะ สีเขียวนะคะ แล้วก็จะมี kale นิดหน่อยนะคะ ก็เป็น kale ที่ปลูกอยู่ใน greenhouse นะคะ โตช้าใบเล็กค่ะ แต่ไม่เป็นไร แล้วก็มีข้าวโพดหวานนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีใบของกะหล่ำดอกนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งเราก็เก็บมานะคะ สามารถเอาไปผัดได้เหมือนใบคะน้าเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ butternut squash ค่ะ สีเหลืองสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะมีพริกหวานยักษ์นะคะ ก็ยังไม่แดงนะคะ แต่อยากเก็บแล้วค่ะ ก็เลยเก็บเลยละกัน เก็บมาหลายลูกอยู่ค่ะ อยู่ข้างใต้นะคะ แล้วก็จะมี radish นะคะ นี่ค่ะ ลูกเล็กๆ สีแดงน่ารักมาก แล้วก็มีถั่วพุ่มนะคะ นี่ค่ะ เหลือนิดหน่อยก็คือที่เหลือจะปล่อยให้เป็นเมล็ดนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศทรงฟักทองค่ะ แล้วตะกร้าไม่เต็มนะคะ ด้านหน้าก็เลยเอากุหลาบบิชอปนะคะ มาวางด้วยค่ะ กุหลาบบิชอปตรงนี้นะคะ ก็เป็นกุหลาบออร์แกนิกเหมือนกันค่ะ ก็เป็นดอกไม้ทานได้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆ มีความสุขมากๆเลยที่สามารถจัดตะกร้านี้ออกมาได้นะคะ โอเคค่ะ เช้านี้นะคะ เก็บผักเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นผักชุดใหญ่ชุดแรกนะคะ ที่สามารถเก็บมาได้หนึ่งตะกร้าใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ ความสุขของเราเช้านี้นะคะ สีสันสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นผักออร์แกนิกที่ปลูกเองนะคะ ก็ตอนแรกนะคะ ก็ถอดใจไปแล้วนะคะสำหรับสวนผักนะคะ เพราะว่าวัชพืชรกมากๆ แต่ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยังเป็นกำลังใจให้นะคะ เราก็ฮึดขึ้นมา สู้นะคะ กลับขึ้นมาสู้แล้วก็เคลียร์สวนผักแล้วก็ปลูกผักนะคะ เลยได้ตะกร้านี้มาค่ะ ก็เป็นโมเมนต์ดีๆนะคะ ที่อยากจะแชร์กับทุกคนนะคะ ก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ เดี๋ยวต้องเอาเข้าไปอวดแม่กับสามีนะคะ ก็สวยทั้งผักทั้งดอกเลยนะคะนี่ค่ะ ปลูกที่ไทยนะคะ ปลูกได้นะคะ ก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะคะ ที่อยากปลูกผักนะคะ ลองปลูกดูนะคะ แล้วก็ต้นไม้อื่นๆนะคะ เดี๋ยวจะต้องมาปลูกด้วยกันต่อค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ เช้านี้นะคะ เราหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ